อีกวันหนึ่งนะคะที่เรามีโอกาสได้มาจังหวัดชัยนาทค่ะ ก็มาเจอร้านกาแฟร้านนี้นะคะ ร้านตกแต่งน่ารักมากๆเลยนะคะ ร้านนี้เขาชื่อว่า Subsub Coffee ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเมนูของเขามีอะไรกันบ้าง นี่นะคะก็เมนูกาแฟนะคะที่ของเขามีที่นี่ แต่ว่าที่สำคัญเลยเราชอบ latte macchiato วันนี้เราจะดื่ม latte macchiato ร้อนนะคะ เรามาดูนะคะว่าเค้กหรือว่าขนมอะไรเขามีอะไรบ้าง โอ้โห น่ากินมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ My God ดูสิ ของโปรดเราทั้งนั้นเลย ใครว่างมาแถวจังหวัดชัยนาทนะ อย่าลืมแวะมานะคะ Subsub Coffee นะคะ เขาจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนท่าใหม่จังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เขามีเมล็ดกาแฟจำหน่ายด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเราได้เอาไปใช้ที่ร้านเราด้วยนะคะสำหรับกาแฟอันนี้นะคะ เพื่อนๆผ่านมาจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุน